สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 693 ค่ะ 693 คุณแม่รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าคุณแม่สนใจเสื้อตัวที่ใส่อยู่ค่ะ แล้วก็จะไลน์มาสั่ง add ไลน์ ID อันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัว at นำหน้าแล้วก็ VIPA วิภาเป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก หรือถ้าคุณแม่ไม่สะดวกไลน์คุณแม่โทรมาสั่งก็ได้ที่เบอร์โทร 2 เบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ ย้ำเตือนให้คุณแม่ห้ามพิมพ์ข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่อยู่ลงใต้คลิปนี้เป็นอันขาดนะคะ เพราะอันนี้เป็นช่องทางสาธารณะ ไม่ใช่เพียงแต่เราเห็นคุณแม่ คนอื่นๆเห็นมิจฉาชีพมันก็อาจจะเห็นนะคะ เพื่อความปลอดภัยในข้อมูลส่วนตัวนะ คุณแม่ถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าของหนูนะคะ หนูใส่ช่องทางติดต่อหนูไว้ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณแม่ขารหัส 693 งานตัวนี้ค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายผสมคอตตอนคุณแม่ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ขายดีมากและคือลูกค้าโทรมาทุกวันหนูเกรงใจมากๆเลย แต่ว่าในสต็อกหนูมีเหลือสีขาวสีเดียว หนูก็เลยเอามาทำเป็นคลิปใหม่ให้นะคะ สีอื่นๆ รอ restock แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสีอื่นๆจะตามมา แต่คุณแม่สีขาวมันก็สวยนี่เลย โทรทุกวันจริงๆ จนแบบเหลือสีเดียวก็ทำคลิปสีเดียวไปก่อนนะคะคุณแม่คะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวส้มบอกไซส์ก่อน ถ้าใครโอเคไซส์คุณแม่จะได้ไปดูต่อ ตัวนี้เป็นงาน free size มีเพียง1ไซส์ไซส์เดียวเท่านั้น อกเสื้อวัดได้ประมาณวัดจากรักแร้ซ้ายไปรักแร้ขวานะคะ ช่วงนี้นะคะได้ประมาณ 44-45 จริงๆอ่ะไซส์เขาทำมาเป็น 44 แต่ว่ามันวัดได้เกินนิดนึงนะคะส้มเขียนไปว่า free size 44 ละกันขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน 42 43 ใส่ได้ ความยาวอยู่ที่ 23 นิ้ว วัดจากจุดนี้จนถึงชายเสื้อ 23 นิ้วนะคะ เดี๋ยวใส่ไซส์ให้สำหรับรุ่นนี้คุณแม่งานสวยแบบนี้คุณแม่คะผ้าสวยมีน้ำหนักกำลังดีและคือลายปักรุ่นนี้สวยมากราคาน้องเขาอยู่เพียง 850 บาท ลดมาให้ 40 บาท ตัวนี้ไม่เอาถึง 89 หรอก เอาแค่ 850 บาทพอค่ะ โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาท ชิ้นแรก 50 บาท ชิ้นต่อไป 10 บาทในการจัดส่งครั้งเดียวกันคุณแม่คะ เดี๋ยวส้มใส่ไซส์แล้วก็ราคาไว้ให้นะคะ วันนี้มีเพียงสีเดียวตัวนี้เลยตัวที่ใส่อยู่เดี๋ยวเราไปดูเนื้อผ้าและก็รูปแบบกันนะคะสำหรับคุณแม่ที่ยังไม่เคยได้ ผ้าตัวนี้ของเราแล้วก็งานรุ่นนี้คุณแม่อยากจะบอกว่าโทรทุกวันจริงๆน้องสวยมาก แต่ว่าสีอื่นๆยังไม่เติมค่ะ วันนี้มีสต็อกคงค้างอยู่สีขาวสีเดียวก็มาทำคลิปให้เลย แล้วก็ราคาอย่างที่บอกไปไม่ถึง 89 วันนี้เอา 85 พอ 850 บาทพอนะคะเริ่มจากผ้าก่อนนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นงานผ้าฝ้ายผสมคอตตอนคุณแม่คะน้ำหนักผ้าคือกำลังดีมากๆ ตัวนี้มันจะไม่ได้บางขนาดแบบคอตตอนเลยหรือว่ามันจะมีน้ำหนักเหมือนฝ้ายระบายอากาศได้ดีเหมือนฝ้ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ผิวสัมผัสจะราบเรียบมันจะไม่มีแบบขุยๆผ้าเหมือนผ้าฝ้ายมันจะไม่สากผิวไม่หยาบผิวนั่นเอง อันนี้เนื้อเขาคุณแม่เดี๋ยวส้มให้ดูเนื้อนะคะ อันนี้เนื้อเขานะคะเห็นเส้นใยเหมือนฝ้ายเลยนะคะ สวยแล้วก็มีน้ำหนักกำลังดีค่ะ เวลาใส่คือแบบว่าให้อารมณ์แบบ เสื้อแบบโอกาสทางการจริงจังใส่ทำงานแบบว่าดูดีเลยคุณแม่ค่ะในราคาเพียง850เท่านั้นนะคะนี่ อันนี้คืองานลายไม้คุณแม่ดูน้ำหนักผ้ามีน้ำหนักกำลังดีนะไม่ได้แบบมาปิวๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะผ้าคือของจริงคือเห็นเส้นใยผ้าแบบสวยมากด้วยนะคะตัวนี้นะคะมีเพียงสีเดียวจะเป็นสีขาวออฟไวท์นะคะดึงข้อดีจากทั้งฝ้ายและคอตตอนมาผสมกันเลยตัวนี้คือขายดีมากและราคามันไม่ได้สูงโด่งมันราคากำลังดีนั่นเอง850เท่านั้นได้เสื้อแบบว่าดูดีขนาดนี้ไปคุณแม่เหมือนเสื้อตัวละพันกว่าเลยค่ะแต่ส้มขายให้เพียง850 บาทนะคะรูปแบบเสื้อตัวนี้น้องจะเป็นงานคอจีนนะคะคอจีนอย่างนี้นะคะผ่าติดกระดุมหน้ากระดุมตัวนี้เป็นกระดุมปั๊มที่ใช้ผ้าตัวเสื้อเขานั่นแหละมาปั๊มกระดุมให้กระดุมใช้งานได้จริงทุกเม็ดตัวนี้เป็นงานผ่าหน้าคุณแม่คะงานผ่าหน้าและก็ตัวนี้จะมีกระเป๋าให้ด้วยกระเป๋าจะอยู่ด้านล่างซ้ายมือกระเป๋าของเรานะคะใช้งานได้จริงใส่ของได้จริงความกว้างความลึกแบบใช้งานได้จริงเลยนะคะนี่ส้มเหลืองลวงตัวที่ใส่อยู่ให้ประมาณนี้นะคะแขนค่ะตัวนี้จะเป็นแขนกระบอกนะคะความยาวแขนนะคะตัวนี้ความยาวแขนจะอยู่ที่ประมาณแบบเกือบจะ4ส่วนอะเกือบจะ4ส่วนนะคะข้อศอกมันประมาณนี้ข้อศอกส้มประมาณนี้นะคะอันนี้แบบเลยข้อศอกลงมาเกือบจะ4ส่วนเลยนะคะอย่างที่บอกไปเป็นแบบรูปแบบที่แบบต้องการความสุภาพเรียบร้อยทางการได้คุณแม่ค่ะตัวนี้นี่เลยและด้วยความที่เขาเป็นสีขาวไม่ต้องโฆษณาเลยแมทกางเกงนี่ง่ายมากอ่ะเดี๋ยวให้โชว์งานด้านหลังอันนี้เป็นงานด้านหลังนะคะไม่มีซับในแต่ผ้าไม่ได้บางนะนี่สอดมือเข้าไปให้ดิผ้าไม่บางไม่เห็นเนื้อนะคะตัวนี้และก็ลายปักตัวนี้ขึ้นชื่อหรือชื่นชื่อมากๆของเราคุณแม่ค่ะลายปักเขาจะเป็นคล้ายๆกับลายเถาต้นไม้เลื้อยๆลงมานะคะจากบ่าทั้งสองข้างตัวนี้ลายกิฟเก๋มากอ่ะแล้วก็สีค่ะเดี๋ยวให้ดูเลยให้ภาพให้คลิปบรรยายนะคะเพราะว่าสีคือมีสีเดียวก็สีนี้แหละอ่ะคุณแม่ดูลายปักนะคะอันนี้เป็นลายปักเนาะ นี่นะคะ ให้ดูลายปักนะคะสีของลายปักมันจะออกประมาณแบบน้ำตาลส้มนะคะแดงคือมันรวมๆแล้วคือลงตัวประมาณนี้ลายปักมันเก๋ปกติลายปักมันจะอยู่แบบช่วงด้านล่างเนาะด้านล่างลายนู้นลายนี้ด้านล่างลงมาแต่อันเนี้ยเลื้อยจากด้านบนลงมาแล้วคือแบบให้เป็นแน่นๆเต็มๆหน้าอกเลยแบบนี้ แบบนี้นะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้เก๋มากโทรมาทุกวันตามหารุ่นนี้แต่ว่าเหลือสีเดียวก็เลยเอามาทำสต็อก resale ให้เลย850พอนะคะไม่เอาถึง89ด้วยนะคะนี่เลยอันนี้งานด้านหน้าเนาะด้านหลังให้ดูอันนี้งานด้านหลังนะคะสะโพกรุ่นนี้มันจะเป็นแบบทรง A ออกแบบนี้นะคะนี่คือทรงเขานะคะสะโพกจะใหญ่กว่าอก2นิ้วนะนี่ A ออกประมาณนี้นะคะหนูอกจริงประมาณ33หนูก็กำลังใส่เสื้อ44 45ตัวนี้ในการรีวิวนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่อกตั้งแต่ประมาณหนูค่ะตั้งแต่ประมาณ33 34ไปจนถึงไม่เกิน42 43ใส่รุ่นนี้ได้นะคะอ่ะนี่ค่ะ สวยดูดีดูแพงดูเป็นงานพันกว่าเลยค่ะคุณแม่ไม่ต้องไปสั่งตัดคุณแม่ซื้อน้ำส้มก็ได้ค่ะตัวนี้นะคะแล้วต้องขายให้แม่800เอง850เอง50มันถือว่าเป็นค่าส่งไป800เองคุณแม่ค่ะ850อ่ะนะคะตัวนี้ไม่ต้องสั่งตัดเลยนะคะได้ลุคประมาณนี้ สวยด้วยนะคะถ้าใครสนใจนะคะคุณแม่สั่งรหัส693ค่ะและแล้วก็แจ้งชื่อได้เลยนะคะเพราะมีสีเดียวมีไซส์เดียวค่ะนี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ